เฮ้ยกูยิงใส่ตัวเองทำไมเนี่ย เบคฟิตมันดู กดตรงนี้ปุ๊บ อยู่ไหนวะ Blackfrisk มันอยู่ไหนวะอยู่ไหน
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยกู อีดอก
ยี่ยังโหดเลยอะ เฮ้ย
นี่อย่างโหด
เฮ้ยกู reload เฮ้ยทำอะไรกูเออ
รีโหลด
มีปืนอะไรให้กูเล่นอีกวะเฮ้ย
เปิดแป๊บ
lightsaber อุ้ยกระโดด มาแล้ว Blackfrisk มึงทำอะไรกูไม่ได้แล้วอืม ฝันฝันเอ้ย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 เฮ้ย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 
เอไอสู้กับปืน
ฝันโดดฝัน
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยฮึบปุ๊บปุ๊บปุ๊บปักกระสุนยังไงวะปักกระสุนยังไงวะฮึบปุ๊บปุ๊บปุ๊บกูจะฟันมึงกูจะฟันมึงฮึบ
อย่า อย่า ยังไม่ได้
ฮึบโดด ฮึบฮึบ
อีนี่
จะฟันมึง เอาอะไรปืนเนียนแคท
โอ้ยบอกแล้ว
โอ้ย
อย่าเปิดคลิปก่อนกูขอเปิดคลิปก่อน โอ้ยหยุดยิงสักทีดิฮะยิงอะไรนักหนาเออ
เฮ้ยมึงเจอปืนเนียนอุ้ย อุ้ยโหเนียนแคทกูมีระเบิดด้วย
ไม่เจอปืนลูกซอง
อ้า
เฮ้ยไม่ได้ลิขสิทธิ์เดี๋ยวเป็นลมกลัวลิขสิทธิ์อยู่
อันนี้อะไรวะ
สนใจยิงไหม
เฮ้ยแตงโมแตงโมแตงโมไม่ฟิตแตงโมกินแตงโมหน่อยไหม
เอาอะ
แตงโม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 เฮ้ยไม่ระเบิดด้วยเฮ้ยเฮ้ยแตงโมไหมอะแตงโมทำไมแตงโมมันไม่เด้งเฮ้ยแตงโมเด้งเออเออเออแตงโมไหมอะ ทำไมของกูมันไม่โหลดวะภาพอะ
มันต้องลงมอดเดียวกันไงลงมันก็จะไม่โหลดเลย
อะไรอะ มันคือปืนอะไรอะฮะ
งั้นก็ไม่รู้ต่อไปเถอะ
เฮ้ยกูต้องมีอะไร
ไอ้เหี้ย นี่
ไม่ได้กินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เซียนเหรอ เฟี้ยวเหรอเฟี้ยวเหรอ
มึง
เฟี้ยวเหรอวางแม่นเหมือนจับวาง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยจ้าหลบเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
มาระเบิดกูไปแดกเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย reload เฮ้ยอุ้ยยิงไม่โดน
เฮ้ยรถ เฮ้ยปกติเออ ทำไมเป็นตัวมึง error วะ
อย่านะ
มึง ทำไมมึงแผลเป็นตัว error วะบิ๊กฟิต
เอางั้นงั้นเปลี่ยนตัวก็ได้รู้สึกว่าจะไม่ได้ลงงั้นลงเป็นตัวธรรมดากัน
นี่อะไรอะ อะไรวะเนี่ย มันคืออะไรวะกูขึ้น error
โอ้ยไอ้เหี้ยเต็มหน้าเลย นี่ตะวองตำรวจ
เอ้ย เออยิงทิ้งแม่งเลย
เออ
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
อือ
เฮ้ยมึงใช้ปืนอะไรเฮ้ยรู้เลยเฮ้ยกระสุนหมดนี่หว่าเอ้ย
อือ ล็อกเป้า
เอ้ยเอ้ย
ล็อกเป้า ล็อกเป้า
เออ
นี่ล็อกเป้าเอ้ย
อะไรมันทำอะไรกู
เออ คือแบบคลิปนี้คือจะไม่มีความเป็นสาระใดๆทั้งสิ้น
คือ ตายแบบบิดเบี้ยวดูซิมีปืนอะไรกูเล่นโอ้ไอ้ปืนนี่อะไรวะ อุ้ยอุ้ยแตงโมเฮ้ยแตงโมเฮ้ยแตงโมเฮ้ย
แตงโมนะฮะแตงโมนะฮะ
เฮ้ย เฮ้ย
โดนหรือวะแตงโม
กูโดนแตงโมฆ่าตายมึงมึงโถสักขวบสักขวบพอ เออเออ
ไม่อ่าไม่ไหวแล้วเป็นลม นี่จะปืนกู้
เอออะไรวะเนี่ยกูขึ้น error
ระเบิดจากโลกอนาคต
เฮ้ยปืนหลุมดำ เฮ้ย อะไรไม่รู้
อะไร
อุ้ยปืนหลุมดำเพื่อน มึงโดนหน่อยไหม ไม่ต้องโดนไม่ต้องโดนไม่ต้องลองโดนดู โดนดูปะ
ไม่เออ <laughs> ไม่ <laughs> ไม่เออ เอ้ย
มึงสลายไปเลยเพื่อน เฮ้ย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 
ไม่เคยโดนปืนกลเอเลี่ยน
เอ้ย เออเออเออ กูใช้อะไรดี
เฮ้ย เฮ้ย sniper ปะวะ เฮ้ย sniper เอเลี่ยน
แต่กูยิงไม่ทันด้วย ฮะ sniper เอเรียนเฮ้ย มึงเจอ crossbow หน่อยไหมอ่ะ shotgun
นี่ sniper เอเลี่ยนไปกันนะ
อันนี้อะไรปืนปืนคำถาม
อ๋อค้างค้างเอาค้าง
อะไร เฮ้ยเอ้ยมึงชาร์จอะไรกูโอ้ โคตรแรง
เอ้ย ไอ้เชี่ยปืนไม่โคตรเท่
เฮ้ย อ้าว โหด
<laughs> เออไหล
ไหลตาย
ไหลเลย
นี่ปืนอะไรเอ่ย อุ้ย อุ้ยมันดูปืนดิ
โอ้ยฟัง
อ้าวไม่เข้าเลยอ่ะ ไม่เข้าเลือดมึงเลยอ่ะไม่เข้าเนื้อมึงเลย
<laughs> เฮ้ยดูปืนนี่เอาไปเข้าเลย
ยิงทิ้งมากเลยยิงยิงทิ้งอุ้ยสลายไปเลยอ่ะเตือมึงสลายไปเลยเพื่อนเอ้ยเอ้ย
โอ้ โอ้ยร้อนร้อนร้อนเอาหายไปเลย
สลายสลายสลายเอ้ากระสุนหมดเอ้ยกระสุนก็หมดเอ้
นี่ไงนี่ไง เบิร์นเบิร์นอ้าว
ย
ระเบิดแล้วกูตายแทน what the fuck
ปืนสีเขียว โอ้ยโอ้ โอ้ย
นี่ไง <laughs> นี่ไงคิดว่าปืนคน
นิ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยครับผมครับ เอ้ย
นี
จะปาระเบิดใส่
่ พีลูโม่ ยี่แค่ลูโม่จากโลกอนาคต
ปืนนี้หน่อยไหมอ่ะปืนนี้หน่อยไหมอ่ะอืออืออือจะเผาจะเผามึง เฮ้ย
เฮ้ยปืนแล้ววะ
สลายไปซะมึงอะ
ปืนปืนปืน
เอ อเฮ้ย
เหี้ยมันโคตร
เหลือแต่วิญญาณเลยเมื่อกี้แค่นี้ก็ยิงไม่ถึงแล้ว ปืนอะไรวะ
เหี้ยฮามิฮามิ อ่าฮ่า
มันคือปืนอะไรวะ
ฮามิฮามิ
ปืนอะไรวะ มึงมาโดนหน่อยดิ
ไอ้เหี้ยบางปืนแม่งฆ่าแม่งเหมือนจะแรงแต่แม่งก็แบบโคตรเบลอ
มันคือปืนอะไรวะ นี่ปืนอะไรปืนสีม่วง
โอ้ยเออ
โอ้ย
เออ
เหมือนแรงมากอะ เฮ้ยกู reload อยู่กู reload กูรีกู reload กู
เฮ้ยโหลด เฮ้ยโหลด
reload กู reload อยู่
เออ
เปลี่ยนปืนบ้างดีกว่ามีปืนอะไรให้กูเล่นไหม
เกรด <laughs> เกรนี่
นอนกอดถนนเลยของกูภาพไม่ขึ้นนะคือมันคือแบบมันไม่ได้โหลดไว้ใช่ไหม
เกรดเอา ใช่บางอันมันมี
ไอ้ปืน หุย หุย
เฮ้ยเฮ
เฮ้ยเฮ้ย้
ย
เฮ้ยโอ้ยมันเด้งกระสุนเด้งได้ด้วยว่ะมึงดูดิมึงดูมึงดูที่พื้นนะมึงดูที่พื้นนะ
เฮ้ย
มึงดูโอ้โหเด้งโหอ๋อ อ๋อไอ้ยเมื่อกี้ดิ
นี่ นี่เด้งดึงเลย
เด้งหรือไหมอ่ะ
นี่นี่
มึงดูมึงดูบนท้องฟ้ามึงดู
นี่กระสุนติดตามลูกกระสุนติดตาม
มึงดูบนท้องฟ้า มึงดูบนมึง กลายเป็นเท่าทุลี มีปืนอะไรกูเล่นบ้างวะ
อิว
เอ่อ ไอ้เชี่ยนี่ เฮ้ย
มีปืนอีกนี่หว่าเดี๋ยวไปหาปืนแป๊บปืนเยอะ
นี่อะไรวะ
โอ้ย what the fuck
แตงโม
อร่อยนะ
กูชอบนี้มากเลยเพื่อน
ลองชิมดูดิ <laughs>
เอ้าร่างกายฉันหายไปไหนอะ เมื่อกี้กูต้องพูดว่าเมื่อกี้กูพูดว่าอะไรนะกูชอบอันนี้มากเลยเพื่อนแล้วกูก็
อยากลอง
ดับไป
<laughs>
เฮ้ยกูยิงใส่ตัวเองทำไมเนี่ย
<laughs>
อย่าบินหนีดิวะ
กูไม่ได้บินกูเดินหนีกูก็ว่าเอ๊ะทำไมมันยืนนิ่งๆเฮียแม่งใช้ปืนเดิม
ไอ้ยอย่าเดี๋ยวนี้ มึงตายแม็กไปมึงตายเฮ้ย
ตายกับมึง ตายกับมึง
ยังไม่โดนด้วยโอ้อะไรเนี่ย
เฮ้ยรอดได้ไงวะ
เชี่ย เฮ้ยมันยิงแตงโมใส่กูมันยิงแตงโมมันยิงแตงตายนี่
มึงรอด กูโอ้ยเหี้ยกูไม่ได้ยิงแตงโมกูจะโยนป๊อปคอร์นใส่หน้ามึง ไม่
damage เท่าไหร่วะ โอ้โห damage ทีละสิบไอ้เหี้ย
ไม่
มึงตายอ่ะ แคมเบล่าแล้วนี่อะไรวะปืน error อะไรวะน่ะส slow-mo เหรอ มาดูเขามาดูข้างหลังแบ็คฟิตมาดูข้างหลังดิ
โอ้ มันมี slow แบบนั้นได้ด้วยเหรอวะ
คืออะไรวะ
อุ้ย เฮ้ย นี่มันปืนล็อกหัวไว้คิดคิดดูนี่ ดูดูดู
ฮะ
เนี่ยเดี๋ยวกูหันหลังเว้ย
ไอ้เหี้ยเปิดโปร แบ็คฟิตใช้โปร
ไอ้เหี้ย แม่งเป็นปืนล็อกหัวไม่เอาไม่เอาให้มันโกงไปมันโกงไป
นี่อะไรวะเนี่ย
โอ้ยโอ้ย เฮ้ยซีโฟ
กูกู กู error กูมองไม่อะไรไม่เห็น
โอ้ ย
กูยิงปืน error
เดี๋ยวไว้คราวหน้าค่อยแบบมาโหลด mod พร้อมกันนี่ลูกซองควงจาก พี บี โอ้ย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 
เฮ้ย นี่มันสู้แตงโมกูได้เหรออะไรวะ
โอ้ย มึงเคยเจอสารจาก Undertale ไหม อุ้ยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวลิขสิทธิ์ <laughs> ลืมลืมมันมีเพลงอ่ะโอ้ นี่เว้ยเดี๋ยวกูทำนี่
ไหน โอ้จะตาย
อยากทานมอสไหม
เดี๋ยวนะถุงมือเหรอ
ใช่ไหมกูใช้ Infinity กันเลย
โอ้โหแหลกสลาย โอ้ย กูเห็นแต่เลือดเพื่อนกู error ไปเยอะมากเลย อ้าวกูกลายเป็นตัวอะไรไปแล้วเนี่ยเฮ้ย เออ ไม่ตายด้วย
อุ้ย
มึงทำอะไรกูเนี่ยไปฟีด
กูก็ไม่รู้
โอ้โหจอขาวอะไรเนี่ยแล้วกูเกิดไม่ได้ด้วย
มันเปลี่ยนยังไงวะ มันเปลี่ยนยังไงวะ
แล้วกูเกิด แล้วกูเกิดไม่ได้ด้วย
กูเปลี่ยนไม่เป็นอ่ะ Reverse Time ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ไอ้มึงทำยังไงเนี่ยมึงปลดล็อกกูด้วยมึงปลดล็อกกูด้วย
กูตอนนี้กูขยับไม่ได้
อ้าวเอาจบแล้ว
<laughs> โอ้ยเราทำอะไรกันอยู่เนี่ย
แล้วเราจะทำอะไรต่อดีอะ
ปิดคลิปแล้ว
อ๋อปิดคลิปนะเออปิดคลิป
โอ้เราไปก่อนฮะกับวันที่ไร้สาระ อีกวันหนึ่ง
ไม่ ไม่รู้ไม่รู้สินะไปละบาย
บาย